สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแสโคโรโบครั้งที่2นะครับจริงๆเนี่ยผมแกะมาให้เรียบร้อยแล้วครับก็จะเหลือ6เรื่องสุดท้ายแต่ว่าเขาเฉลยมาเองครับเรียกได้ว่า เกมเอาอีกแล้วครับอันนี้นะครับคืออย่างที่บอกว่ามันก็มีโอกาสนะที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับสรุปเฉลยและโคโรโบนะคลิปก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาข้อมูลมาพูดคุยกันนะแล้วก็เฉลยกันไปเลยทีเดียวนะครับว่าโคโรโบประจำเดือนตุลาคมนะครับซึ่งจะมาในวันอังคารที่ 26 นะครับเป็นเรื่องอะไรนะ โอเคครับกิจกรรมก็ไม่พลาดนะไม่พลาดนะในส่วนของการเลือกนะครับก็คือมันมีให้เลือกตั๋ว9ปีครึ่งใช่ไหมกับเลือกอะไรเลือกสมุดนะครับ สมุดคัมภีร์เวทนะครับก็ได้กบ มานะครับเดี๋ยวดูกันนะว่าสุดท้ายผมได้กบกี่ตัวได้1ตัวจากการทำ3ลิงก์นะคืออย่างที่บอกว่าเวลาทำอะไรแบบนี้เนี่ยคือไม่ได้เป็นการโกงเกมแต่อย่างใดจะไม่ได้มีการโดนแบนนะซึ่งในอดีตมันเคยเกิดขึ้นครับว่าโอ้ยแจกคัมภีร์เวทด้วยโอเคใครที่พลาด2นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะโอเคนะโอเคสรุปได้มา1ชุดเท่านั้นไม่ได้มีได้อะไรเพิ่มเติมนะแต่อย่างที่บอกว่าเราแนะนำไปก่อนเผื่อทำแล้วมันได้มันก็ถือว่าเป็นโชคดีนะเพราะว่าการทำแบบนี้คือเวลาเรารับของบางทีก็ไปรับของญี่ปุ่นบ้างของไต้หวันบ้างเนี่ยไม่มีปัญหานะที่ผ่านมาผมรับมาแบบนี้โดยตลอดสุดท้ายก็ได้แค่ตัวเดียวก็ยังดีนะถือว่าได้ก็ยังได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำเพจซื้อขายดีเกม Line Ranger นะครับ Taro Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับสำหรับคนที่ยังอยากได้โคโรโบเก่าๆคือบางคนเพิ่งกลับมาจากซีซั่นแรกๆไงหรือบางคนแบบว่าเพิ่ง เลิกเล่นไปแบบสักปีนึงไม่ได้ทันโคโรโบที่ผ่านมาสักรอบหนึ่งที่แบบอาจจะชอบและยังเป็นตัวที่เก่งนะครับก็ไปดูกันได้ที่เพจ Taro Ranger นะครับกดถูกใจเพจเอาไว้เดี๋ยวถึง 15,000 เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมีกิจกรรมผมเชื่อว่าจะมีกิจกรรมนะเพราะว่าที่ผ่านมานะครับ เพจนี้มีกิจกรรมโดยตลอดเล็กๆน้อยๆนะมีโดยตลอดนะส่วนคนที่ต้องการ ID นะครับ ID สะอาดแน่นอน 100% เขาแกะกล่องแบบปั้นมาแล้วแกะกล่องใช้งานได้เลยคือสามารถนำมาเล่นแล้วก็ใช้ต่อได้เลยนะไปดูกันได้นะโคโรโบเก่ายังโหดนะครับแสงมืดตึงๆนะครับแล้วก็เกียร์ปัจจุบันเกียร์โดนแน่นอนค่อนข้างสำคัญมากก็ไปดูกันได้นะที่เพจ Taro Ranger เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะอยากได้ ID ตึงต้องนึกถึง Taro Ranger ครับไปตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับคำใบ้และเบาะแสโคโรโบครั้งที่2คือเมื่อคืนเนี่ยอุตส่าห์แกะมาเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าในรอบนี้ไม่มีใครได้เฉลยนะครับได้แค่คำใบ้อยู่ที่ว่าจะได้ใบ้มากใบ้น้อยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยจะแกะไปถึง คำใบ้ที่ถูกต้องมากที่สุดหรือเปล่านะครับซึ่งณวันนี้นะครับทางการนะครับของประเทศไทยอันนี้จะเป็นของเฉพาะประเทศไทยนะเขาก็เอารูปนี้ขึ้นมา คือเอารูปนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมยังไม่รู้เฉลยนะผมก็แบบเฮ้ยยังไม่แน่ใจกักกักอยู่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างอ่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมนำรูปนี้มาให้ดูนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมาแกะมาเมื่อคืนนะครับเป็นการเดาใจคนทำคำใบ้ด้วยความที่ว่าเราทำคำใบ้มานานมากหลายปีเราก็เลยจากคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวนี้ว่าการทำคำใบ้เนี่ยคือบางทีก็ไม่มีเวลางานต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วต้องมานั่งแกะคำใบ้วิธีการแกะคำใบ้มากที่สุดก็คือ เมื่อรู้เฉลยแล้วเราก็ไปหาข้อมูลดูว่าจากเฉลยเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นเรื่องอื่นๆได้แค่ไหนนะครับซึ่งจุดหนึ่งที่ผมเนี่ยนำมาแกะนะครับก็คือคัตสึยุกิโคนิชิคือให้เสียงพากย์โอเคละถ้าเราไป search ในวิกิในโน่นนี่นั่นเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้หมอเนี่ยมันพากย์เต็มไปหมดเลยซึ่งจับทิศจับทางไม่ถูกเลยเพราะว่าพากย์เยอะมากถือว่าเขาเป็นคนพากย์คนดังครับซึ่งถ้าเอาไปดูใน Netflix ซึ่งผมเนี่ยได้คำใบ้เพิ่มเติมพิเศษมาว่า ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องนี้นะคัตสึยุกิโคนิชิเนี่ยเขาได้พากย์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้นะครับในซีซั่นที่เขาจะเอามาเนี่ยก็เป็นซีซั่นที่เพิ่งจบไปเรียกได้ว่าเพิ่งจะจบไปแล้วก็เนื้อหากำลังดำเนินอยู่ใน Netflix ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเข้าไปดูไล่ดูเลยนะครับ อันนี้เอารูปมาให้ดูนะแล้วเดี๋ยวค่อยเฉลยนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเรื่องแรก7บาป นะครับคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่การต่อสู้แบบแฟนตาซีนะคือถ้าเกิดผมไปดูใน Netflix เนี่ยแทบจะทุกเรื่องเลยเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเขาจะใช้คำว่า Wi-Fi แฟนตาซีก็คือเป็นการต่อสู้แบบแนว Wi-Fi แฟนตาซีคือจะเหมือนกันหมดเลยทุกเรื่องนะเรื่องแรก7บาปที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้มีโอกาสอยู่เหมือนกันเพราะว่าเจ้าหมอนี่พากย์อยู่แต่7บาปผมบอกไปแล้วคือผมได้คำใบ้เรื่องนี้มายาวนานมากว่าในปีนี้มันจะมีโคโรโบเก่าเรื่องหนึ่งที่เอากลับมาทำใหม่แต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำนี้ ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเวลาที่เอาเรื่องเก่ามาทำใหม่มันก็จะเป็นตัวละครใหม่ๆอาจจะไม่มีตัวละครเก่านะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าสมมติเอา rerun กลับมานะครับอย่างเช่น Attack on Titan เนี่ยถามว่าจะมีตัวละครเก่าไหมอาจจะไม่มีเลยก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาเพราะว่าเรื่องที่เอามาใหม่เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครใหม่หมดเลยหรืออาจจะเป็นตัวละครเก่าบางตัวมาแล้วทำใหม่เขาก็เลยเปรียบเสมือนว่าเป็นเรื่องใหม่เขาจะไม่ใช้คำว่าเป็นเรื่องเก่านะนะครับส่วนไอตัวเก่าจะกลับมาขายไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับสัญญานะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง ยาชาอิเมะอย่างเงี้ยเขาก็พ่วงเอาอินุยาชะแยกมาต่างหากเป็นของเก่านะแต่บางรอบเอากลับมาก็ไม่ได้มีการเอาของเก่ากลับมาด้วยฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยไม่สามารถคาดเดาได้ขึ้นอยู่กับสัญญาเท่านั้นนะครับว่าเฮ้ยเขาจะเอาเรื่องเก่าเอาตัวเก่ามาไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเนื้อหาใหม่หมดเลยนะครับ แต่เขาบอกว่ามันอยู่ในช่วง2ปีซึ่ง7บาปมันหลุดไปแล้วผมก็เลยตัด7บาปออกไปแต่ว่ามันอยู่ในข้อมูลที่แบบเฮ้ยมีโอกาสครับต่อมาครับ Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหารครับอันนี้ก็เหมือนกัน ดูแล้วเนี่ยเฮ้ยค่อนข้างจะตรงอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันนะแล้วยิ่งรูปทางการเนี่ย มันเป็นบาวหมัดเพลิงใช่ไหมแล้วตัวนัตสึมันก็เป็นหมัดเพลิงด้วยตอนแรกก็ตกใจว่าเฮ้ยจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช่เรื่องนี้นะต่อมาครับชาแมนคิงชาแมนคิงอย่างที่บอกว่ามันเคยถูกสลับ โคลาโบกับบากิเพื่อที่จะให้บากิเนี่ยไปรับแพท9ดาวนะครับก็เลยแบบแอบสงสัยว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะมีโอกาสหรือเปล่านะครับซึ่งในข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตรงหลายจุดอยู่เหมือนกันแต่ผมว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นเขาบอกว่าดังนะแต่ว่าทางไทยเนี่ยไม่รู้จักกันเลยก็เลยไม่อยากให้เป็นเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับโตเกียวกูลผีปอบโตเกียวนะครับเรื่องนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือผมหาจากคนพากย์เลยนะครับว่าใน Netflix เนี่ยเขามีขึ้นชื่อคนนี้หรือเปล่าซึ่งโตเกียวกูลก็ถือว่าอยู่ในนั้นแต่ว่าเมื่อดูรายละเอียดอื่นๆนะก็แบบว่ามีหลายจุดที่ไม่ตรงแต่ก็เลยเอามานะครับต่อมาดาบพิฆาตอสูรซึ่งบอกไปแล้วว่าเรื่องนี้โอกาสมามันยากมากเพราะว่าค่อนข้างจะแพงสุดๆนะครับแล้วก็เขาบอกไปแล้วว่าถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นเพราะว่าซื้อไม่ไหวแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับแล้วก็สุดท้ายมหาศึกคนชนเทพ2นะครับนะครับนี่ขึ้นชื่อเลยครับว่าคัตสึยุกินะโพนิชินะครับมีการพากย์ผมเนี่ยให้มาวันนี้จริงๆหาข้อมูลมาเหลือแค่6เรื่องเท่านั้นผมตัดเรื่องอื่นไปหมดเลยนะ Black Clover ไปดูไม่มีชื่อคุณพากย์คัตสึยุกิ เขาเคยพากย์นะแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยผมเดาคนทำคำใบ้ว่าเขาน่าจะหาจากใน Netflix ซึ่งผมตัดไปเลยนะครับ โจโจ้ยูยุสึไคเซนบีดผมก็ตัดบีดผมก็ตัดนะแม้ว่าคนจะทายบีดเยอะมากแต่บีดเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วใครเคยฟังผมมานานเนี่ยจะรู้เลยว่าบีดเนี่ยผมเคยได้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าบีดพวกแบบแนวจำเนี่ยเคยขึ้นโต๊ะประชุมแล้วโดนปัดตกทันทีเพราะว่ามันได้มายากมากผมไม่รู้เหตุผลว่าอาจจะแพงไหมหรือเขาอาจจะไม่ค่อยขาย ลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้หรือไม่ต้องการมา collab หรือแบบ collab ปีนึงน้อยมากๆอันนี้ผมไม่รู้เหตุผลแต่บีดเป็นเรื่องที่แบบโดนปัดตกแต่จริงๆก็แอบคิดอยู่งั้นนะว่าเฮ้ยมันจะมาไหมเพราะว่าคำใบ้ค่อนข้างตรงแต่ว่าในใจลึกๆเรารู้ว่ามันน่าจะมายากเรื่องที่แบบเขาจิ้มจิ้มเอาไว้แล้วว่าพวกนี้คือมายากนะอาจจะไม่ได้เห็นในปีนี้อ่ะปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเนี่ยพวกบีดแบ็คโคเวอร์นะครับโจโจยูยุสึพวกนี้ผมตัดทิ้งไปหมดเลยเลยมีแค่6เรื่องสุดท้ายที่วันนี้นำมาแล้วก็ตรงเรื่องหนึ่งจริงๆเพราะว่าตรงนี้นั่นเอง หลุดเองครับเกมหลุดมาแบบว่าค่อนข้างจะ หลุดมาแบบ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับนี่ดาวเคราะห์มหาศึกคนชนเทพนะครับนะครับอันนี้เขาบอกว่าเหลืออีก4วันใช่ไหมใช่เหลืออีก4วัน11ชั่วโมงก็คือโคโลโบเนี่ยมันจะมานะครับในวันอังคารที่26วันอังคารที่26นะกำหนดการน่าจะเป็น4 ตี 4นะครับถึง10โมงเช้าส่วนเซิร์ฟเนี่ยจะเปิด10โมงเช้าตรงไหมหรือจะเลื่อนไปเที่ยงอันนี้เดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีนะครับซึ่งพอมาปุ๊บเนี่ยดาวเคราะห์นะครับศึกคนชนเทพ2เฉลยอีกแล้วอ่ะ นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าสรุปนะโคโรโบนะครับประจำเดือนตุลาครับก็มหาศึกคนชนเทพ2ซึ่งตรงตามคำใบ้เรียกได้ว่าทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาไล่ดูคำใบ้กันสักนิดหนึ่งนะครับ1ค่อนข้างดังอ่ะดังไหมล่ะดังนะเรื่องนี้คือผมบอกแล้วว่าเรื่องที่ปีนี้จะกลับมาแบบเนี้ยธันวาคมก็จะได้วาวุ่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่รู้แล้วว่าธันวาคมเป็นเรื่องอะไรเพราะว่า อย่างเดือนนี้ถือว่าเป็นโคโลโบที่เป็นโคโลโบเก่าที่กลับมานะครับแต่ตัวเก่าบอกเลยนะถ้าไม่มีอยู่ในสัญญาเนี่ยอาจจะไม่มีตัวเก่าเลยนะครับส่วนคนที่แบบบอกว่ามีคนเถียงผมเยอะมากนะแต่ข้อมูลตรงนี้ผมเคยคุยกับเขามาแล้วทางญี่ปุ่นเขาไม่ได้สนใจเลยเรื่องดราม่าว่าแบบเอ้ยเอาบุตด้ามาจะมีปัญหาเรื่องศาสนาโน่นนี่นั่นไหมเขาบอกว่าเนื้อหาอื่นๆที่เคยมาทำเกม Ranger แล้วมีปัญหาเนี่ยมีเยอะแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรฉะนั้นเนี่ยคนชนเทพ2ถ้าจะเอาบุตด้ามาก็ไม่แปลกแล้วก็มีโอกาสจะมาได้แต่นี้ผมไม่รู้นะไม่แน่ใจนะว่าจะมาหรือไม่มานะครับ มีมากกว่า1ซีซั่นก็แน่นอนครับล่าสุดน่าจะเป็นซีซั่น2นะที่กำลัง ฉายอยู่นะครับอันนี้คือตรงตามคำใบ้นะเพราะผมบอกไปแล้วว่าคำว่ามีหลายซีซั่นก็คือมากกว่า1ก็เท่ากับมากก็คือหลายซีซั่นแล้วนะครับต่อมาครับตัวละครหลักไม่ได้มีแค่ผู้ชายผมไม่ได้ไปดูภาคล่าสุดนะแต่เห็นมีคนบอกว่าตัวผู้หญิงเนี่ยก็คือวาลไคลี่นะครับวาลไคลี่เป็นผู้หญิงหรืออาจจะมีตัวอื่นไหมอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะครับต่อมาการต่อสู้แบบแฟนตาซีอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยก็เป็นดราม่าอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าถ้าไป search ใน Netflix ไปดูเลยครับเขาจะขึ้นมาว่าเป็น Wi-Fi แฟนตาซีแทบทุกเรื่องเลยนะครับก็ถือว่าโอเคตรงนะครับแบ่งพรรคแบ่งพวกแน่นอนคนกับเทพนะครับตัวละครสำคัญหัวสีส้มกับสีขาวครับคือสีส้มเนี่ยตัวเฮอร์คิวลิสอ่ะผมอ่านเฮอร์คิวลิสเลยกันก็คืออ่านตามหลักภาษาอังกฤษนะใครจะอ่านเป็นภาษาอื่นเลยก็ได้นะครับเฮอร์คิวลิสเนี่ยผมสีส้มนะครับแล้วก็คาซึยุกิโคนิชิเนี่ยพากย์ตัวนี้พอดีด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยหัวสีส้มนะครับก็คือเฮอร์คิวลิสนะครับส่วนสีขาวน่าจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์อ่ะถ้าข้อมูลที่ผมดูมาคร่าวๆไม่ผิดนะผมสีขาวน่าจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ ส่วนพลังของแต่ละตัวละครมีลักษณะเฉพาะตัวจริงๆแนวต่อสู้มันก็ ท่านน่ะมีพลังที่แตกต่างกันอยู่แล้วเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับมีตัวละครบางส่วนที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะก็แน่นอนมีคนมีเทพมีปีศาจมีอสูรอะไรนู่นนี่นั่นครับก็ทุกเรื่องต่อสู้ก็จะแบบประมาณนี้อยู่แล้วนะครับมีตัวละครที่รูปลักษณ์ค่อนข้างแปลกก็น่าจะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นะที่แบบดูแล้วก็แบบอ่ะมีหนวดมีเขาอะไรประมาณนี้ผมสีขาวนู่นนี่นั่นนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนครับแล้วก็สุดท้ายคาซึยุกิโคนิชิให้เสียงพากย์ก็คือ ให้เสียงพากย์เฮอร์คิวลิสนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่า ข้อมูลที่ได้มาเป็นพิเศษนอกเหนือจากคำใบ้ก็คือ ใน Netflix เนี่ยภาคนะครับที่เอามาเนี่ยเพิ่งจบไปไม่นานก็คือเพิ่งจบไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองหรือจบไปต้นปีไม่แน่ใจคือเพิ่งจบไปไม่นานสดๆร้อนๆครับแล้วก็ภาคใหม่กำลังดำเนินอยู่ก็ไปดูกันได้ภาคใหม่นะก็ดำเนินอยู่นะผมถึงขั้นไปหาไอ้ช็อกโกแลตที่บุดด้านะครับส่วนตัวละครยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับแต่พอออกมาในรูปนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตัวละครเนี่ยหนึ่งน่าจะมีแน่นอนเฮอร์คิวลิสเดานะว่าน่าจะมีเฮอร์คิวลิสนะครับน่าจะมีตัวแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ ส่วนตัวละครผู้หญิงไม่แน่จะเข้ามาเกี่ยวข้องไหมบุดด้าจะมาไหมอันนี้รอดูนะครับเพราะว่าหลายคนชอบตัวละครตัวนี้แล้วผมเน้นย้ำนะมีคนเถียงผมตลอดนะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นเลยเอามาได้นะครับบุดด้าเอามาได้แต่ว่าถ้าสุดท้ายมีปัญหาอะไรจริงๆคือส่วนใหญ่เนี่ยข้อกฎหมายเนี่ยเขาจะยึดทางญี่ปุ่นเป็นหลักถ้าญี่ปุ่นไม่ได้มีปัญหาเนี่ยคือด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครเนี่ยแค่เป็นตัวละครก็เป็นตัวละครอ่ะตัวละครจะชื่ออะไรก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องดราม่าอะไรมากมายลุ้นกันครับว่าบุดด้าจะมาไหมอ่ะเดี๋ยวรอดูเผื่อจะมีไฟลงไฟหลุดนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเฉลยมาเรียบร้อยนะว่าเป็นมหาศึกคนชนเทพ2อ่ะรอติดตามกันได้เลยครับว่าเรนเจอร์นะครับจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวไปย้อนดูของเก่าสักนิดนึงนะครับว่าของเก่าเนี่ยมันเก่งอะไรสักแค่ไหนครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ เอาตรงๆครับตอนมหาศึกคนชนเทพแรกมาเนี่ยมันเก่งด้วยทางการใช้งานแต่ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับ นี่อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามหาศึกคนชนเทพเนี่ยมันอยู่ในขอบข่ายที่เขาเคยบอกผมเอาไว้ตั้งนานแล้วว่าในเรื่องที่จะกลับมาเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในประมาณช่วง2ปีนี้ ในเกม Ranger นะช่วง2ปีในเกม Ranger นะครับแล้วก็ยังไม่เคยมี9ดาวมาก่อนนะครับก็นี่ตรงเลยครับนี่คือเกือบจะได้เข้าแพท9ดาวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ารอบของบากิก็น่าจะสิงหาใช่ไหมก็จะเข้า9ดาวนะครับส่วนมิถุนาเป็นชาแมนคิงนะครับแล้วก็ กุมภานะครับกุมภาปี65ใช่ไหมกุมภาปี65นะครับก็เป็นมหาศึกคนชนเทพนะครับเดี๋ยวค่อยจับมารีวิวดูกันนะเพราะว่ารู้แล้วว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยโพไซดอนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นที่ พูดถึงกันเยอะอยู่นะครับว่าเฮ้ย damage ก็ยังได้อยู่นะครับยิงข้ามหลังคือตัวเนี้ยหลักๆที่ผมใช้เนี่ยผมไปใช้ใน Guild War แล้วก็ใช้ดีนะเพราะว่ามันยังยิงข้ามหลังที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับแล้วก็ยิงหนักอยู่มันติดตรงที่ว่ามันไม่ทะลุนะครับถือว่าการใช้งานของโคโรโบรอบนี้มีความเก่งในตัว Ranger แต่ก็มีความกักนะครับแล้วก็ในส่วนของความสามารถ hyper เนี่ยมันเป็นแนวเจาะเกราะซึ่งไม่ได้มี combo นะครับแน่นอนว่าโอกาสหลุดทีมก็ง่ายนะครับนะครับแล้วก็โอเคนะครับอดัมคือค่อนข้างจะใช้ดีแต่ก็มีปัญหานะครับถ้าไล่เวทเขาช้านะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยก็จะเป็นลีกที่สักเพชรอะไรประมาณนี้นอกนั้นคือกากเลยเอาตรงนะครับโคจิโร่นะครับกับริโป้ ที่เหลือมาลุ้นกันนะที่เหลือมาลุ้นกันนะครับว่าตัวละครจะมีตัวอะไรมาบ้างลองมาคอมเมนต์กันครับแล้วก็ตัวเก่าจะเอามาไหมยังเป็นคำถามอยู่เพราะว่าถ้ามี ส่วนอยู่ในสัญญาตกลงกันว่าจะเอามานะครับก็อาจจะมีของเก่ามาด้วยแต่ของเก่าคือของเก่าเลยนะ เหมือนรอบแบบ ยาฉาฮิเมะนะครับพวกเอาอินุยาฉามาก็ของเก่าแบบมาอยู่ในตู้นะครับก็อาจจะแยกตู้กันไปนะฉะนั้นเนี่ยใครชอบวันไหนใครมาไม่ทันก็จะเน้นเปิดสะสมหรือใช้งานถ้าใช้งานก็อาจจะประมาณนึงนะเพราะว่าปัจจุบันคือ Ranger ถือว่าค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเตรียมพร้อมเตรียมตัวครับไม่ว่าคำใบ้จบมาทางไหนเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนเลยครับเพราะว่าจากนะครับข่าวสารของตัวเกมนะครับที่บอกมาชัดเจนเหลือเกินนะครับอันนี้สามารถเข้าไปดูกันได้ทุกคนนะพอมาแบบนี้ปุ๊บก็ตามนั้นเลยพี่เอ้ยเดี๋ยวลองดูนะครับว่า มีอะไรบ้างไม่มียังไม่มียังไม่ได้อัปเดตเพราะว่าไฟล์รูปยังไม่ได้เข้ามาเดี๋ยวไฟล์รูปตัวแจกตัวแจกมาคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะว่าคิดว่าจะเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของภาค2ผมยังไม่ได้มีเวลาดูต่อเลยนะครับเดี๋ยวแบบนี้นะคงจะไปดูกันนะครับโอเคคำใบ้และเบาะแสโคลาโบครั้งที่2ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวคงจะมี 3 4 แต่เฉลยมันเฉลยเรียบร้อยนะคงจะแบบว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับทิ้งท้ายกันด้วยเพจซื้อขาย ID เกม Ranger นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะครับนะครับใครไม่มี ID อยากได้ ID สวยๆโหดๆนะครับแกะกล่องใช้งานได้เลย ID สะอาดครับไปดูได้เลยเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าไม่มี ID ID ไม่มีตัวโหดมาไม่ทันโคลาโบที่ชอบนะครับอยากได้ ID แบบว่าใช้งานต่อได้เลยหรือจะไปปั้นต่อขายต่อยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดถูกใจกันด้วยเดี๋ยวกดถูกใจถึง 15,000 เชื่อว่ามีกิจกรรมดีๆอย่างแน่นอนครับก็ไปตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับอยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึง Taro Ranger นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ